ครับผม สวัสดีครับ อุ้ย น้ำ สวัสดีนะครับเด้อ สวัสดี อุ้ย กา กาครับ กา เห็นบ่ครับ กา กา ครับ กา อยู่ในป่ายางครับตอนนี้ มาสิ มาหาใส่กุ้งครับ มานี่ บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะครับเนาะ บ้านนอกบ้านนาเฮาครับ ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการเนาะครับเนาะ มาหาใส่กุ้งครับมื้อนี้ <laughs> นี่ครับ เห็นบ่ครับ แบกมาแบบหลายเลย มาทางเบิดกะ 10 หลังครับนี่ 10 หลัง หาอยู่หากินครับ อีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ บ่ต้องซื้อครับ อยู่แบบเรียบง่าย ครับ ใส่กุ้งของเฮา แบบหลายเลย 10 หลังครับ 10 หลัง เดี๋ยวผมสิใส่หนองนี่จัก 4-5 หลังเนาะครับเนาะ ไปครับ <coughs> นี่ครับ หนองเขาสิใส่กัน หนองสาที่สิมาใส่กันครับ หนองนี่ผมสิเอาลงห้าหลัง นี่นะครับ ใส่กุ้ง ใส่กุ้ง ซื้อมาอันหนึ่งก็บ่แพงหรอกครับ อันละจักบาท สามอัน 100 สามอัน 100 นะครับเนาะ ไปครับ ใส่ลงไปเลย หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ เนี่ย ใส่ลงไปแล้วครับ กดๆ ลงหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินครับ พอได้อยู่ได้กิน แล้วก็มื้ออื่นเช้าพุ้นแหล้วครับ ค่อยสิได้มายาม พรุ่งนี้เช้าเนาะครับเนาะ กล้องก็จักสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ แต่ว่ากล้องตัวนี้เป็น iPhone นะครับ เครื่องเก่านะเจ๊งครับ ผมเอาใส่กระเป๋า กระเป๋าส่ง บาดนี้ มันหลุด กระเป๋าส่งขาดครับ กระเป๋ากางเกงขาด มันก็หลุดหล่นลง หน้าจอแตกเลยครับ แตกหมุนเลยแล้วครับ ว่าแม่นวีค้อนใส่นะครับ จอดำเลย นี่ครับ พอใส่แล้วก็สิออกมาประมาณนี้แหละครับ หนองนี่ก็สิอยู่ประมาณห้าหลังเนาะครับเนาะ ผมก็สิใส่นำแจนำมุมมันไปครับ โอ้ นี่ครับ มาแทงเอียน <laughs> โอ้ สายจวด สายจวดมาแทงเอียนครับ โอ้ย สงสัยสิเมาจัดครับ <laughs> บ่เอาฮอดอันนี้เมือ เอาครับ ลงไปอีกอันหนึ่ง โอ้ นี่ครับ ลงไปอีกอันหนึ่งเนาะ ก็เอาดินถมๆ ไปนะครับ ดินตบๆ หน้าไว้หน่อยหนึ่ง โอ้ สายจวดสงสัยสิเมาครับ ทีมงานสายจวด บอกมาอันนี้ มาใส่กุ้งนั่งอยู่บ่ ว่าซั่น ลุกบ่ขึ้นเลย กินหลายครับ มันบุญบ้านนำเนาะครับเนาะ บุญบ้านนำ นี่ครับ ลุกไปอีกครับ นี่ครับ ลงไป โอ้ย บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเนาะครับเนาะ บรรยากาศนี่ครับ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ ใส่แบบที่ว่าบ่ได้คิดหยังมากมายเนาะครับเนาะ ปักลงไปเลย ถิ่มไว้ มื้อเช้ามาเอาอย่างเดียว มาเก็บ นี่ครับ โอเคครับ กับหนองนี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวกะสิไปใส่อีกหนองหนึ่งครับ ครับผม กะมาฮอดไอ้หนองที่สองแล้วครับ หนองนี้น้ำสิใสแน่เนาะครับเนาะ ไปครับ นี่ หลังแรกครับ หลังแรกของหนองนี่เนาะ ใส่ลงไปเลยครับ แต่ว่าหนองนี่น้ำใสครับ หนองนี่น้ำใสดี หนองละห้าหลังเนาะครับเนาะ นี่ครับ พอใส่แล้วก็หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ หน้าตาก็สิออกมาประมาณนี้ครับ นะครับ เก็บเอาใส่ก่อน ใส่ไปนำครับ ความจำมันก็น้อยครับ เครื่องนี้ เพราะว่ารูปมันหลาย รูปมันหลายครับ ผมว่าผมสิโอนเอารูปออกอยู่ ใส่เมมใส่หยังไว้วะ นี่ครับ หลังที่สอง เครื่องนั้นความจำมันหลายครับ เครื่องนั้นความจำหลาย เครื่องนี้ผัดความ โอ้ตกใจเบิด โอ้ยโอ้ย หมื่นฟังสาครับ ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา อิหยังอะฮะ เป็นหยังกัน <laughs> หากับหมาน้อยครับ มันหมาน้อยหรอกหมาใหญ่ คุณครับ โอ้แลนของครับ แบบบ่ย่านหยังเลย คือเก่าครับ อีกหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย ใส่หนองละห้าหลังเนาะครับเนาะ กะสิพอดีแล้วครับกับหนอง อ่ะ เอานี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ หลังสุดท้าย โอ้กดจนลืม คือแข็งแท้ ดินแข็งครับมึง น่าสิใส่บ่ได้ ดินแข็งหลายครับ อันนี้นะครับ ทับลงไว้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าเนาะครับเนาะว่าสิได้บ่ได้เนาะครับเนาะบรรยากาศก็เริ่มค่ำๆแล้วครับ ค่ำๆเหมือนเมื่อละนกเสียงนกเสียงอันนี้ก็เริ่มเข้าหาฮังแล้วเนาะครับเนาะ มันก็อาจจะย้อนแสงในเมื่อกี้นี่ โอเคครับเอาไปเจอกันใหม่ตอนยามเนาะครับเนาะ เอาละครับ ย่างไป ย่างไปเอาบ่ย่างไปเอาซื่อๆ ให้น้องมากู้ขึ้นก็บ่ลงมาครับ ทีมงานก็ได้ คาแต่เมา โอ้ นี่เต้นอยู่ เต้นอยู่
เต้นกัน
โอ้ย เต้นของแท้แล้วนี่ครับ เดี๋ยว
มีอยู่ตัวนี่
มีแล้วเนาะ ไปกูรัดกันเลย ค่อยแล้วเร็ว นี่ครับ เอาคือบ่เอาหลังนี่
โอ้ย กระโปรงเพิ่นเนี่ยเว้ย
โอ้ มากับหมาครับ หมากับมา คนกับมา คนตัวสีขาวๆครับ หมาตัวสีแหล่ๆเนี่ย โอ้ หิน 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 ครับ
ตัวนั้นลงล้างน้ำมา
โอ้ หมานครับ หมาน หมาน
เต้น เต้นนี่ดีวะ
เต้นแล้วครับ บาดนี้ ใส่แผลเลย ได้ใส่
ก็นั่นนี่
มุม มุมเลยบ่
ฮะ
อยู่ข้างอันนี้เลย โอ้ ได้แน่อยู่ครับ ได้แน่อยู่ น้ำมันอยากขุ่นเนาะครับเนาะ น้อง ฮะ
อันหลังละ 10 กว่าตัวอยู่ตัวน่ะ
เออ อีสานบ้านเฮาครับ พอได้กิน น้องนี่สายจวด ไปเว้ย
เอา กินไปเรื่อย
อ๋อ นี่ครับ ไปแทงเอียนอีกแล้ว <laughs> ตื่นเช้าก็เฮ็ดแต่เช้าครับ เออ ตื่นเช้าก็แทงแต่เช้า มาครับ ฮอดอันที่สองแล้ว ที่เราได้ใส่มาไว้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ก็สิประมาณอยู่ <laughs> 6 โมงกว่า มื้อคืนไปไต่เขียดครับ ไปไต่เขียด ไต่เขียดเดิกเนี่ย ก็เลยตื่นสายครับ แล้วก็มายามเบ็ดอยู่อันสี่แยก นี่ครับ หลังแรก เอาเมื่อวานเอาเสือก โอ้ ได้เนี่ยอยู่เลยครับ ครับ เห็นไหมครับ นอนอยู่ข้างล่าง <coughs> โอ้ยติด โอ้ อันนี้ล่มครับ น่าสินักกุ้งมั่งเนี่ย ล่มเลย <laughs> เห็นแต่ดากเลยครับ ครับ ดากสี่เกระเดอเลย โอ้ผาดเลยครับบ่มีเลย <laughs> บ่มีครับอันนี้ มันล่มเนาะครับเนาะ ครับหลังนึง เห็นไหมครับ โอ้ยหอย มีอยู่ครับ พอได้กินเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น โอ้โอ้โอ้ ครับหลังหนึ่ง มีอยู่ครับ รวมๆกันแล้วก็สิ ได้เต้นอยู่ดอกครับ พอได้เต้นได้ กินอยู่ดอกครับ เออ ก้อยเนาะครับเนาะ ใส่บักสองซาวเข้าไปเนี่ยครับป๊าดโถ หมุนหลงพวงหลงพวงแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับหลังนึงหลังสุดท้ายแล้วล่ะ หลังนี้ เอามากะ10หลังเนาะครับเนาะ หาทางลงกันครับ ต้องเดินดีๆเห็นว่า เดินไม่ระวังคุณอาจจะพลาด นี่ครับ กุ้งก็นอนอยู่ข้างล่าง บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ที่นี่จังหวัดอุบลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังไดก็สิไปสรุปอยู่บ้านเนาะครับเนาะว่าได้น้อยได้หลาย